สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้เข้ามามีส่วนร่วมกับรายการของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ท่านอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่ได้มีโอกาสมาถามคำถามกับ ซี อี โอ ของเราครับ ง่ายๆ เพียงแค่ส่งประเด็นคำถามของท่านมายังอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แหละครับ เราจะนำคำถามนี้มาออกอากาศอย่างแน่นอน และวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่แขกรับเชิญของเรายังคงพร้อมเสมอที่จะตอบทุกคำถามของท่านผู้ชม นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ วันนี้มีคำถามน่าจะเกิดจากคนที่อาจจะรู้ตัวเองนะว่าเป็นคนที่มีอารมณ์แบบไหน
อืม
เขาบอกว่าวันไหนที่เราอารมณ์ไม่ดี
ค่ะ
อารมณ์บ่จอย ผู้หญิงถามมานะครับ คุณหมอคะ วันไหนที่เราอารมณ์ไม่ดีหรืออารมณ์บ่จอยเนี่ย เราควรจะไปพบผู้มุ่งหวังหรือเปล่า เพราะดิฉันก็กลัวว่าเวลาไปพบผู้มุ่งหวังในขณะที่เราอารมณ์ไม่ดีเนี่ยอาจจะเผลอวีนแตกวีดแตกได้ง่ายๆ คุณหมอพอจะมีคำแนะนำอะไรไหมว่าเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไรหรือควรจะทำตัวอย่างไรฮะ
อืมมีอะไรอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนคุณนะคะ แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านน่ะนะคะ ประโยคนี้สำคัญนะคะ ถ้าเป้าหมายใหญ่ต้องเป็นคนใจเย็นนะคะ
ครับ
ถ้าเป้าหมายใหญ่ต้องเป็นคนใจเย็นนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยต้องควบคุมตัวเราเองนะคะ ในชีวิตเราเนี่ยมีเรื่องที่เราไม่ชอบเยอะแยะอาจารย์เอก
ครับ
ถ้าเราเป็นคนประเภทอารมณ์บ่จอยบ่อยๆอ่ะ
อืม
มีไอ้นั่นไอ้นี่ก็ขวางหูขวางตาไปหมด เราจะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยงานของเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องอยู่กับคนหมู่มากและต้องทำให้คนหมู่มากเนี่ยคล้อยตามเราเชื่อถือเราไว้ใจเรา
ครับ ครับ
และคนหมู่มากก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนอารมณ์ดีกันซะทุกคนแต่เราต้องบริหารอารมณ์ตัวเราเองก่อน
ครับ
เพราะถ้าเราบริหารอารมณ์ตัวเราเองไม่ได้
ครับ
เราก็ไปบริหารอารมณ์ของคนอื่นไม่ได้แน่นอนที่สุดนะคะ
ครับ
หัดเป็นคนที่ไม่ไม่ขี้อารมณ์เสียค่ะ
อาหงุดหงิด
นะคะ
เป็นบางคนบางคนเป็นขี้หงุดหงิดอา
ต้องยอมรับนะว่าเออบางทีเนี่ยนะอะไรมันก็ไม่ได้อย่างเราหวังทุกอย่างนะคะหมอจึงเป็นคนที่ชอบที่แนะนำว่าหมออ่านการ์ตูนนะคะนะคะหมออ่านอะไรเบาๆหมอจะดูหนังสนุกสนุกนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์เย็นนะคะเยือกเย็นแล้วก็มองโลกในแง่ดีและมีอารมณ์ขันค่ะการที่เรามีอารมณ์ขันจะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกหนักหนากับบางเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ในขณะคนที่คนไม่มีอารมณ์ขันเลยจะเป็นคนที่เรื่องเล็กๆเนี่ยก็จะเครียดไปหมด
อืม
หงุดหงิดไปหมดอารมณ์เสียไปหมดนะคะแล้วบางคนก็จะโทษเขาว่าเลือดจะไปลมจะมาเคยได้ยินไหม
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ไอ้เลือดจะไปลมจะมาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะเกิดจริงๆในผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นแค่ปีเดียวหรืออย่างเก่งก็สองปี
ครับ ครับ
นะในช่วงใกล้หมดประจำเดือนหรือหมดประจำเดือนใหม่ๆแล้วหลังจากนั้นนะใครจะเลือดจะไปลมจะมาเป็นสิบปีไม่มีหรอกนะคะทั้งหมดนี้มันอยู่ที่วิธีการบริหารจิตใจของเรานะคะ
อาครับ
บางทีเนี่ยเราใช้ธรรมะง่ายๆนะคะ คือเมตตากับอภัยทานนะคะ
ครับ
นะคะ เมตตาหมายความว่าบางทีเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมาก คนเราบางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นแบบนี้ เขาอาจจะพูดกับเราไม่ดี ทำกิริยากับเราไม่ดีเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆเขาอาจจะไม่มีความสุขที่บ้านของเขา
อืม ครับ
นะคะ เขาจึงมากดดันเราแล้วทำให้เราโมโห เราจะไปโมโหตามเขาก็เหมือนกับเราไปรับกรรมกับเขาไปทำไม
อืม
นี่มันไม่ใช่กรรมของเรานะใช่ไหมคะ
ครับ
อภัยทานคือพยายามยกโทษให้คนง่ายๆ อย่าเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น
ครับ
ช่างเถอะ บางทีเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จบๆมันไปซะ อย่าไปโกรธนาน อย่าไปโมโหกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราค่อยๆฝึกตัวเราเองนะคะ วันละเล็กวันละน้อย จนค่อยๆกล่อมเกลาให้เราเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นนะคะ หมอก็เป็นคนที่ตอนพูดเสมอว่าตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นหรือตอนที่ยังอายุ ยี่สิบ กว่าหรือ สามสิบ ต้นๆ ก็เป็นคนใจร้อนนะคะ
ครับ
ตอนที่เป็นแพทย์อยู่เนี่ยก็เป็นคนทำอะไรเร็วและใจร้อน
ครับ
เป็นหมอสูเนี่ยจะทำอะไรเร็วแล้วก็ใจร้อนนะคะ แต่พอมาทำงานแบบนี้เนี่ยเราต้องมาเจอคนมากหน้าหลายตา เราต้องรู้ว่าเราต้องมีวิธีการที่ทำให้คนที่กำลังโกรธ กำลังโมโห กำลังอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเขาเย็นลงยังไง ถ้าตัวเราเองเราทำให้ตัวเราเองเย็นลงไม่ได้ เราย่อมทำให้คนอื่นเย็นลงไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
สำหรับคุณถ้าวันนี้ยังไม่พร้อม กำลังอารมณ์เสีย กำลังหงุดหงิด และคุณยังค่อยๆปรับตัวเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปเจอคนนั่นแหละดีแล้ว
ครับ
นะคะ แต่ใช้โทรศัพท์เอาก็ได้นะคะ เช่นบอกว่าเออวันนี้คิดถึงนะ แต่ขอไปวันนั้นเพราะติดภารกิจสำคัญจริงๆ มีอะไรให้ช่วยไหม เพราะว่าบางทีคุณไม่เจอคนเนี่ย คุณใช้คำพูดสั้นๆ คุณคุมอยู่ มันคุมง่ายแต่ถ้าไปเจอแล้วปะทะกันอยู่ด้วยกันชั่วโมงนึง
ครับ
คุณก็อาจจะปริ๊ดแตกอย่างที่คุณว่านั่นแหละ
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ขณะเดียวกันอย่าปล่อยให้ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับเราหรืออยู่กับเราไปนานๆ เพราะมันไม่เป็นผลดีนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นประโยคนึงที่เราน่าจะจำได้อย่างขึ้นใจเลยว่า ถ้าเรามีเป้าหมายใหญ่เนี่ยเราต้องใจเย็น
ต้องเป็นคนใจเย็นค่ะ
นะครับ และเวลาที่เราจะไม่ออกไปเจอเขา เพราะเรารู้ว่าเราหงุดหงิดเนี่ย ตอนอยู่บ้านก็กรุณาหาวิธีสลายความหงุดหงิดด้วยนะครับ คือคือบางคนหงุดหงิดแล้วไม่ออกไปไหน
ค่ะ
แต่ความหงุดหงิดก็ยังคงอยู่นะคุณหมอ คือเขาไม่หาวิธีการหาน้ำทิพย์มาชโลมใจเขาบ้างเหรอ
มันมีคำ หมอหมอมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะทำงานแล้วเราต้องการเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราก็ต้องไม่ปล่อยให้เรื่องไม่เป็นเรื่องมาสะดุดความสำเร็จของเรานะคะ
ครับ
เรื่องไม่เป็นเรื่องในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งที่ทำให้เราอารมณ์ไม่ดีหรือหงุดหงิดโดยที่มันอาจจะไม่มีสาระอะไรเลยก็ได้
ครับ
นะคะ
ยังไงลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ และเชื่อว่าชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับ พบกับผมและคุณหมอต้อยได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ